กลางกรุงปักกิ่งมีเมืองซ้อนเมืองที่ครั้งหนึ่งคนธรรมดาแทบไม่มีวันได้เข้า สถานที่ซึ่งสถาปัตยกรรมไม่ได้แค่งดงาม แต่ถูกออกแบบให้บังคับระยะ ควบคุมสายตา และทำให้คุณรู้สึกเล็กลงทันทีที่ก้าวเท้า ที่นี่คือพระราชวังต้องห้าม หัวใจของจักรวรรดิที่ปกครองผู้คนนับร้อยล้านตลอดสี่ศตวรรษ คืนนี้เราจะพาคุณเดินตามแกนเหนือใต้ที่ยาวที่สุดของเมืองจีน เพื่อหาคำตอบง่ายๆ ที่ไม่ง่ายเลยว่า สร้างเพื่อใคร เพื่ออะไร และซ่อนอะไรไว้บ้าง คศ หนึ่งสี่ศูนย์หก จักรพรรดิยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิง เริ่มสร้างวังใหม่บนพิกัดคูคลองและแกนพิธีกรรมของเมืองหลวง สถาปัตย์ยึดระเบียบจักรวาล ฟ้าเหนือ ดินใต้ แกนยาวเป็นเส้นสื่ออำนาจจากท้องฟ้าสู่บัลลังก์ วังเสร็จในปี หนึ่งสี่สองศูนย์ ก่อนจะถูกใช้ต่อเนื่องยาวนาน กระทั่งราชวงศ์ชิงเข้าปกครองก็ยังคงวิถีเดิม แต่เพิ่มรสนิยมแมนจู รายละเอียดผ้า เครื่องยศและพิธีราชสำนัก ความต่อเนื่องนี้ทำให้วังเป็นหอจดหมายเทศที่ยังมีชีวิต ทุกชั้นหลังคา ทุกธรณีประตู จึงมีความหมายมากกว่าความสวยงาม พระราชวังต้องห้ามไม่ใช่แค่บ้านของฮ่องเต้ แต่มันคือเวทีพิธีที่จัดเรียงความสัมพันธ์ระหว่างฟ้า คน แผ่นดิน ด้วยเส้นและพื้นที่ว่าง แกนเหนือใต้ยาวตรึงสายตาให้ตรงเสมอ ลานกว้างยิ่งทำให้มนุษย์เล็กลง บันไดสูงสามชั้นของหอไทเหอ เป็นแท่นยกอำนาจให้ผู้ชมมองฮ่องเต้ด้วยมุมเงย นี่คือจิตวิทยาสถาปัตย์แบบรัฐศักดินาที่แหลมคม สมบูรณ์ด้วยคอนเซปต์ เข้ายาก ผ่านยาก เห็นยาก ทุกครั้งที่คุณเดินผ่านประตูหนึ่ง คุณเพิ่งถูกทดสอบอีกครั้งโดยประตูถัดไป สีเหลืองคือของสวรรค์จึงสงวนไว้บนหลังคา สีแดงคือชีวิตและอำนาจ จึงแต้มบนเสาและประตู ลายมังกรห้าเล็บคือสัญลักษณ์เฉพาะองค์จักรพรรดิ ตัวเลข เก้า และห้าคูณเก้า ปรากฏแทบทุกหน ตั้งแต่หัวตะปูประตูไปจนถึงจำนวนกระเบื้องสันหลังคา ทั้งหมดไม่ใช่ความเชื่อไร้เหตุผล แต่เป็นภาษาที่ผู้คนยุคนั้นเข้าใจร่วมกัน ภาษาเพื่อสื่อว่านี่คือศูนย์กลางจักรวาลทางการเมือง ลานหน้าหอไทเหอคือเวทีรายการสดของรัฐ พิธีแต่งตั้ง ปีใหม่ ตรากฎหมาย รับเครื่องบรรณาการ ขุนนางถูกจัดเรียงตามยศ ระยะห่างทุกเมตร บอกว่าคุณคือใคร ตำแหน่งไหน บันไดสามชั้นบนแท่นไทเหอทำให้ความสูงกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ประตู ยาม กลอง ระฆัง ทุกอย่างทำงานประสานเพื่อผลิตความชอบธรรมให้กับคำที่ประกาศจากบัลลังก์ ด้านหน้าคือพิธี ด้านหลังคือชีวิตจริง เขตหลังวังเป็นโลกของฮองเฮา พระสนม ขันที นางกำนัล และกฎเหล็กที่ควบคุมทุกลมหายใจ ตารางเวลา อาหาร การพบปะ การตั้งครรภ์ การศึกษารัชทายาท ทั้งหมดถูกร้อยด้วยพิธีลึกละเอียด วังจึงเป็นสังคมปิดที่ทั้งปลอดภัยและเปราะบางในเวลาเดียวกัน เรื่องเล่ามากมายผุดขึ้นในเมืองที่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง อุโมงค์ลับ ภาพเงา ขันทีผี ฮองเฮาอาฆาต เราจะเล่าอย่างระวัง อะไรเป็นบันทึกร่วมสมัย อะไรเป็นมุขปาฐะที่ผูกขึ้นภายหลัง อะไรคือความเชื่อที่สะท้อนความกลัวต่ออำนาจมากกว่าความจริง วัตถุประสงค์ไม่ใช่ตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง แต่ให้กรอบคิดกับผู้ชมว่า เวลาอยู่ต่อหน้าตำนาน เราควรถามหาหลักฐานชั้นไหนบ้าง วังถูกออกแบบเพื่อจัดการน้ำ รางหินซ่อนในมังกรปล่อยน้ำฝนเป็นสาย กันน้ำท่วมขัง ไฟ หลังคาเคลือบ กระเบื้องฟ้าผ่า แผงกันไฟวางตามลม เสียง ลานกว้างกับผนังสูงทำให้เสียงคำสั่งดังชัดไกล จุดเฝ้าระวัง ประตูซ้อน มุมอับที่ซ่อนทั้งทหารและข้าราชบริพารได้เนียนกริบ ทั้งหมดนี้คือ วิศวกรรมอำนาจที่แฝงอยู่ในงานช่าง ของที่เก็บในวังคือเอกสารตัวตนของจักรวรรดิ ตราประทับเปรียบเหมือนคำลงนามของฟ้า ภาพม้วนคือหน่วยความจำของประเทศ ถ้วยชาม เครื่องเคลือบ คือเศรษฐกิจและรสนิยมของยุค ทุกชิ้นบอกเส้นทางการค้า เทคโนโลยีเผาเคลือบ ความหมายมงคล และการแลกเปลี่ยนกับโลกภายนอก วังจึงไม่ใช่โดมปิด แต่มีกระแสโลกไหลเข้าออกตลอดเวลา เมื่อระบอบจักรวรรดิจีนสิ้นสุด วังหลุดจากการเป็นบ้านของผู้วิเศษ กลายเป็นบ้านของความทรงจำร่วม การอนุรักษ์จึงไม่ใช่เพียงซ่อมกายภาพ แต่คือการต่อรองความหมาย เราจะเล่าประวัติศาสตร์อย่างไร ให้ยุติธรรมทั้งความรุ่งเรืองและความเจ็บปวด นักอนุรักษ์วันนี้วัดกระเบื้องกำลังแรง ตรวจสีเดิมด้วยสเปกโตรมิเตอร์ สแกนสามมิติ เพื่อให้อนาคตเห็นอดีตแบบแม่นยำที่สุด ตัวเลข เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้อง ถูกแชร์กันกว้าง เพราะหนึ่งน้อยกว่าสวรรค์ฟังแล้วสวยงาม แต่การสำรวจเชิงสถาปัตย์และทะเบียนอาคารชี้ว่าจำนวนห้องแปลความต่างกันตามระบบนับ ห้อง คาหู หรือช่อง ในแต่ละยุค บางบันทึกจงใจใช้เลขสัญลักษณ์ เพื่อเทียบชั้นฟ้ามนุษย์ นี่จึงเป็นเคสคลาสสิกของตัวเลขในตำนาน versus ตัวเลขในเอกสาร เราจะให้ทั้งสองอยู่ร่วมกัน โดยไม่หักล้างเสน่ห์ของกันและกันได้ยังไง นั่นคือหน้าที่ของสารคดีนี้ คุณจะสัมผัสได้ทันทีที่ผ่านประตู เงามืดทรงกรอบ บังคับดวงตาให้ไปที่กลางลาน ลานกว้างทำให้คุณเล็กลง แกนตรงทำให้คุณมองตามโดยอัตโนมัติ บันไดสูงทำให้คุณเงยหน้า พอเงยหน้าในตาก็ยอมรับความสูงศักดิ์โดยไม่ต้องบอก สิ่งเหล่านี้คือวิชาทำให้ผู้ชมเชื่อ ที่วังเชี่ยวชาญยิ่งกว่าสนามใดในโลกเก่า พระราชวังต้องห้ามสอนเราว่า สถาปัตยกรรมคือภาษา ภาษาแห่งอำนาจที่ไม่ต้องออกเสียง ห้องโถง บันได สีสัน ตัวเลข พิธี ทั้งหมดร่วมกันพูดประโยคเดียวตลอด สี่ร้อย ปีว่า อำนาจอยู่ที่นี่ วันนี้วังเปิดประตู ต้อนรับผู้คนจากทั่วโลก จากต้องห้ามสู่ที่ระลึกของทั้งชาติ ความงามยังอยู่ ความขลังยังอยู่ และคำถามก็ยังอยู่ว่า เราจะเล่าอดีตให้ยุติธรรมกับทุกชีวิตในกำแพงนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณชอบสารคดีลึกและชวนคิดแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องตำนานต้องสงสัยด้วยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า ส่วนไหนของวังทำให้คุณเชื่อมากที่สุด ลานกว้าง บันไดสูง หรือเงามืดของประตู แล้วตอนหน้าพบกัน